สวัสดีครับผมเบิร์ดวันว่างๆนะครับวันนี้นะครับได้ข่าวว่าเอ็มเอกชาตินะครับเปิดร้านขายปุ๋ยใหม่วันนี้จะมาแสดงความยินดีกับเอ็มเอกชาตินะครับร้านขายปุ๋ยใหม่ที่จันทบุรี รถย่อส่วนงงไปแล้ว เดี๋ยวเราคันนี้ไปเปิดคลิปดีกว่าเดี๋ยว burn ก่อน burn ยางก่อน เอ็มไหนแม่ นี่แม่แม่แม่เอ็มเอกชาตินะ ขายเอ็มก่อน สวัสดีครับ น้องเอ็มมาแสดงความยินดีร้านเปิดใหม่เอ็มเอกชาตินะครับโอ้ยขอบคุณมากนะครับโอ้ย เอาเมื่อคืนหนักเหรอพี่เมื่อคืนหนักฮะ
ไม่ได้นอน
ไม่ได้นอนโอ้โหไม่ดูแลทีมงานเลย
ซื้ออะไร มาซื้ออะไร
วันนี้จะมาซื้อปุ๋ยแล้วก็มาได้มาอยากมาอยากดูความรู้ของอ่าปุ๋ยเกี่ยวกับปุ๋ยเก็บอ่าเขาเรียกว่านะน้ำยา
การเกษตรการเกษตรทุเรียน
การเกษตรอันนี้ทำการเกษตรทุเรียนใช่ปะ ต้องบอกก่อนน้องๆว่าอันนี้เดี๋ยวผมขี้เกียจตัดละเดี๋ยวเป็นคลิปแบบถ่ายเสร็จปุ๊บลงเลยให้เอ็มกับชาติ อ่ะเดี๋ยวพาไปชมเลยว่าในนี้ร้านคุณมีอะไรมั่งส่วนมาก ถ้าผมมาอย่างเงี้ยคุณมีแบบพวก signature พวกร้านอะไรมั่ง
มี
สวัสดีครับพี่เจมส์ซี่มานานแล้วเหรอพี่ มานานแล้วใช่ไหม
ได้ยินเหรอ
อันนี้แม่ใช่แม่นี่แม่สวัสดีครับ
แม่แม่แม่
มามายินดีกับเอ็มด้วยไงรถผมสวยป่ะรถผมสวยป่ะรถผมสวยป่ะ สวยนะ เอาจอดไปที่ก่อนนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ข้ามรุ่นนะปิดแม่เดี๋ยวกันครับ
ไม่ได้ยินหรอก
ใช่ไม่เย็นไม่เป็นไร โอ้ยต้องบอกก่อนนะร้านใหญ่มากเลยนะ อันนี้อันนี้คืออ๋อนี่มันเป็นน้ำยาปุ๋ยนะ ถ้าใครอยู่จันทบุรีหรือว่าใคร อยากจะซื้อน้ำยาปุ๋ยหรือว่าเกี่ยวกับปุ๋ย มาได้เลยร้านที่เกษตรอะไรออมสินเกษตรใช่ปะ
การเกษตร
ออมสินการเกษตรนะครับนี่น้ำยาต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นแบรนด์ของคุณปะหรือไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ยังไม่ได้สร้างแบรนด์
ต้องบอกก่อนว่าน้ำยาขายปุ๋ยอะแม่งมีเยอะ ดูดิ แผนกล้องดู แอนกล้องดูดิ
เออมันมีหมดฮอร์โมนปุ๋ยน้ำ
อ๋อนี่มันมีฮอร์โมนฮอร์โมนนี่คืออะไร
ฮอร์โมนคือตัวนี้
เฮ้ยเอาดีๆอันนี้ร้านขายปุ๋ยนะเนี่ย
คืออะไรกูไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อใช่เหรออ่ะต้องบอกพี่เอ็มก่อนว่า
ใช่
เราคิดยังไงเปิดร้านขายปุ๋ย คิดยังไงเปิดร้านขายปุ๋ย
ก็เรามีส่วนเยอะ
คิดก่อนเดี๋ยวเสียงเข้าฮะ
เรามีเรามีส่วนเยอะ ก็เราต้องใช้ปุ๋ยปีเป็นสิบสิบล้านอยู่แล้วก็เลยกูขายเองเลยแม่งเลย
อ๋อถ้าใครอยู่จันทบุรีหรือว่าอยู่ระยองหรือว่าใครเกี่ยวกับเกี่ยวกับทุเรียนนี่ต้องมาซื้อปุ๋ยกับพี่เอ็มได้เลยอันนี้ขอสาระหน่อยก็คืออ่า ก็คือจะถามว่าโปรโมทได้ไหมถ้าใครอยากจะมาก็มาแต่ยังไม่ได้กวนตีนนะมันจะมีที่กวนตีนอาจจะอยู่ท้ายๆอยู่ตรงกลางอยู่ก็ไม่เป็นไรอ่ะอยากจะถูกอยากจะถามแบบคุณสมบัติเนี่ย เกี่ยวกับอันเนี้ยคุณรู้ป่ะว่ามันมันมันช่วยอะไรบ้าง
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เหี้ยอะไรเลยแล้วถามผมสองสามี
แม่กูทำ
อ๋อแม่กูทำแต่ก็ลงทุนให้แม่เปิดเอาแต่เราไม่ได้ทำ
แม่ทำเองเขา
อ๋อไอ้เหี้ยกูก็นึกว่าตัวเองทำกูยังงงอยู่อยู่ดีๆเอ็มเอกชาติมาเปิดร้านขายปุ๋ย ร้านขายปุ๋ยเนี่ยถ้าจะเปิดต้องมีความรู้
แม่ไง
ใช่ป่ะต้องมีความรู้นะผมต้องบอกก่อนนะ
ใช่ ใช่
ใครผ่านมาทางไหนบอกน้องๆเดี๋ยวเผื่อใครไม่รู้
แต่ถ้าเกิดเป็นเคมีวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ย
เฮ้ย
ได้อยู่นะ
อ๋อนั่นก็คือเคมีครับเก่งใช่ป่ะเก่งเรื่องเคมีใช่ป่ะ
เก่ง
ถ้าเรื่องเคมีเกี่ยวกับสายวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับแบบอ่าผสมส่วนผสมของเคมี
ใช่
ทดลองเคมีสู่เข้าในร่างกายเอ็มเอกชาติเอ็มเอกชาติเก่ง แต่ถ้าเรื่องพวกนี้นี่คือกูไม่รู้กูก็ซื้อมาจากแปลงคนอื่นแล้วก็มาขายให้แม่ขายให้อ๋อต้องบอก
อุ้ย เออ แม่ เราใช้ปีใหม่วะ
อ่ะบอกบอกกับน้องๆก่อนว่าใครจะมาแถวนี้เส้นไหนอ่ะเดี๋ยวเผื่อไม่รู้
เส้น
โอเคป่ะเดี๋ยวไปตรงร้านปุ๋ยต่อ
เส้นหลักเลย
เอามาไปไปไปลงปุ๋ยไปลงปุ๋ยไปลงปุ๋ย
ต้องนั่งมอเตอร์ไซค์ไปไหม
อ่าคุณเกียร์คุณเกียร์ ขี่ดีๆนะรถผมนะขี่ดีๆนะรถผม เออตรงนี้ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นโรงปุ๋ยนะ อันนี้อะไรพี่น้ำยาใช่ปะ
ไม่ใช่สต็อก
อ๋อสต๊อกอันนี้โรงปุ๋ยนะปุ๋ยที่มีสูตรอะไรบ้างอ่ะสิบห้าสิบห้ายี่สิบสามสิบสามห้าสี่สิบใช่ปะเนี่ยมีบอกอยู่นะสูตรปุ๋ยนะ
ใช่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 
เนี่ยครับสิบสิบลบสามลบสามก็เท่ากับเหลือ ฮะ
เขาเนี่ย มันเป็นสูตรปุ๋ย
ปุ๋ยเฮียอะไรสิบลบสามลบสามลบสามอะไรอย่างเงี้ย
ภาษาชาวสวนเขาเรียกกันอย่างเงี้ย
อ๋อนี่ไง
สิบห้า สิบห้าห้า
เนี่ยปุ๋ยไม่บอกนะครับยี่สิบลบสี่ลบสี่ ก็เหลือเหลือสิบสอง
ใช่เอาไว้บวกเลขเล่นๆเฉย
เออผมอยากจะรู้นี่มันคือคือคืออะไรคุณได้มีความรู้ป่ะ
ๆไม่รู้อะ
ถามเลย ไม่มีความรู้อะไรเลยแล้วแต่เสือกเปิดร้านปุ๋ยนะครับน้องๆผมก็ไม่รู้กัน
ไม่มีเลย
เฮ้ยพกลิฟต์เฮ้ย โพกลิฟต์หน่อยดิ
หลอกจริงปะเนี่ย
อะไรวะเหยียบที่เข้าตรงนี้เนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่เออ
แล้วเข้าตรงนี้แล้วก็เหยียบ ทำไมผมไม่ผมไม่ได้โง่เอ็มเนี่ย ผมไม่ได้โง่เนี่ย อันนี้อ่ะ
นะครับ
ไอ้ผมนั่งตรงนี้
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
ทำยังไงก็ได้ให้ผมเสียวอ่ะร้านปุ๋ยเราอ่ะ เฮ้ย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 มันสูง ไอ้เหี้ยสูง
ไม่ขับไปไหน
มึงออกไปตรงได้ป่าวะ
ได้
เอาดิ
เฮ้ยระวังตามมาแล้ว
เฮ้ยอย่าไปเดินตามมา ยกให้หน่อย พานิดหน่อยพานิดหน่อยเดี๋ยวเอ็มเอกชาติพานิด เหี้ย ไอ้เอ็ม
เดี๋ยวเราไปแล้ว
อุ้ยเหี้ยเจ็บเลยสัตว์ เหี้ยเจ็บข้อขาเลยอ่ะ มันจะขึ้นสูงอันตราย
อ่ะขึ้นเร็วขึ้น
อุ้ยเหี้ยโดดเมื่อกี้เจ็บเลย
ขึ้นขึ้นขึ้น
เดี๋ยวขึ้นสูงนี่
อ่ะโอเคโอเค
เดี๋ยว ไอ้นี่ก็เซียนเหมือนกันนี่หว่า พี่ลองดูได้มันสูงขนาดไหนวะผมอยากจะรู้
สามเมตร
สามเมตรเหรอ
มันขึ้นไปดิ
ไม่เอาเดี๋ยวคุณปล่อยมาเร็วเสียว วืบเลยอ่ะ อุ้ยเหี้ยเมื่อกี้กระโดดตรงนั้นเจ็บข้อขาเลย
พอแล้วมั้ง
อุ้ยเหี้ย
อ่ะ
อุ้ย อุ้ย อุ้ยเหี้ยสูง ไม่ทำแล้วกลัว อ่าอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งผลงานนะของพี่เอ็มนะก็คือถ้าใครอยากสนใจเกี่ยวกับอันนี้อันนี้เกี่ยวกับปุ๋ยเนาะอันนั้นเป็นน้ำยา อันนั้นเป็นน้ำน้ำสำหรับพ่นอันนี้สำหรับใส่โคนต้น
ใช่อันนี้ปุ๋ย อันนั้นก็เป็นปุ๋ยเหมือนกันแต่ให้ทางน้ำ
อ๋อเกี่ยวกับทางน้ำอันนี้ให้ทางทางดิน
อันนี้ใส่หน้าดิน
ใช่ปะ รู้อะไรเกี่ยวกับประสบการณ์เกี่ยวกับเกี่ยวกับปุ๋ยอันนี้ป่ะไม่มีความรู้ที่อะไรเลยแต่ก็อยากจะเปิดใช่ปะ
รู้มันต้องทำใส่วิธีให้ใช้ยังไงแบบนี้แต่ไม่รู้ว่ามันใช้แล้วมันได้ผลผลิตยังไงแค่นั้นแหละ
อ๋อ เฮ้ยจริงดิ
จริง
เฮ้ยผมต้องบอกก่อนว่า ผมอ่ะเจอพี่เอ็มเอกชาตินะเว้ยพี่เอ็มเอกชาติน่ารักเสมอนะ อันนี้นะครับถ้าอยากจะมานะครับอ่ะบอกอีกทีนึงบอกบอกบอกทางทางที่ตรงเส้นตรงไหน
เส้นหลัก
เอาโอเคเดี๋ยวไปทางนู้นต่ออ่า
เลย
เสียเฮ้ยอ่ะเฮ้ยพี่เอ็มผมผมผมจริงๆนะผมผม คือพี่มากับผมทั้งทีอ่ะจริงๆ ผมมาพี่เอ็มนะร้านอ่าออมอะไรนะ
ออมสินการเกษตร
ออมสินการเกษตรนะครับของเอ็มเอกชาติเปิดใหม่วันที่ยี่สิบห้า
เอ๊ะ ไปดูป้ายร้านหน่อย
ดูไปร้านหน่อยอ่ะเดี๋ยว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 ไปเปิดป้ายร้าน ออมสินเอ็มเอกชาติ
ไม่ใช่
ผมมาทั้งทีนะเว้ยพี่ต้องเป็นเกียรติผมแต่ผมไม่แกล้งผมผมพี่ไม่เคยทำอะไรให้ผมใช่ปะพี่เอ็มผมให้ตังค์ผมตลอดเลยแต่ผมไม่พี่เอ็มมันไม่เคยทำอะไรให้ผมนี่ออมสิน
อ่า
เห็นปะกล้องเห็นปะ
เส้นหลักเลยถนนถนนเส้นหลัก
เป็นหลัก ไอ้เดี๋ยวมันมี teaser เอาง่ายๆผมไม่เคยแกล้งพี่เอ็มพี่เอ็มก็ไม่เคยทำอะไรให้ผม
เออ
ขอเป็นเกียรติรอบนึงเปิดร้านใหม่ฉลองเปิดร้านใหม่
ให้กูทำอะไร
นั่งอยู่นี้
โอ้โห
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหน่อยเดียวพี่เอ็มหน่อยเดียว
ฮะ
พี่เอ็มหน่อยเดียวหน่อยเดียว เจ้าของธุรกิจหน่อยเดียวเออเป็น teaser เป็น teaser เดี๋ยวคนดูคลิปเยอะคลิปนี้ไม่ทิ้งไม่ทิ้งถ้าผมทิ้งคือหมาแล้วถ้าผมทิ้งอะผมออกจากจันทบุรีไม่ได้เลยอะอ่ะผมจริงอะของดีนะ
ไอ้เบิร์ดเจ็บนะเบิร์ด
วะ ก็ไม่เลยมึงยก ยกทิ้งดิยกขึ้นมาแล้วต้องยกยกทิ้งดิ ผมก็เจ็บเจ็บ
เบิร์ดเหี้ยเหี้ย สัตว์เลย
ได้ปะ
โอ้ยเหี้ย
โอเคนะครับฉลองเปิดร้านใหม่นะครับ
ใจหายเลยสัตว์เลย
ใช่เหรอ มันเป็นปูนไงผมไม่อยากทิ้งไงถ้าเป็น
เหี้ยปูนไงเจ็บนะมึง
ถ้า ถ้าเป็นดินอะผมทิ้งแล้ว
ได้ ขอบใจมากที่แว้นไว้
โอเคนะครับพี่มาฝากประชาสัมพันธ์อีกรอบนึงเดี๋ยวคลิปนี้มันยาวละอ่ะ
กูไม่บอกแล้วไอ้เหี้ยไปหาเราเอง
โอเคแค่นี้แหละขอบคุณมากครับ